ກຸງເທບ ກັນສັ່ນບໍ່ ສາລາແດງເລີຍ ยามกลางเว็น ผีร้านอาหารโตกะ นี่ละกรุงเทพมหานคร <laughs> ຂອງหากิน ไปเซเว่นปะ เลาะเบิ่งซอยๆ นิดๆ หน่อยๆ มีผลไม้ เหลืออะไรมั่ง
จ้า
เอาแตงโม จะไปไวไหมเนี่ย เดี๋ยวหนูมาเอา
ไปไหน จะไปอะไร
หนูจะไปเซเว่น ว่าเอาเลยก็ได้
ไม่ กลับมาเอาก็ได้
ไป เออ มาเอา กินหวานๆ หาอะไรกินเซเว่นก่อน อู้ย กรุงเทพเมืองศรีวิไล ไปเซเว่นกัน มีหยังให้เบิ่ง เบิ่งซอย ซอยสาลาแดงซอย สิแจ้งบ่เนาะ ตึกเขาคือใหญ่โตโออาแท้เนาะ ตึกใหญ่โต เนี่ย ศาลาแดงซอย 1 ซอยรัตน์จังทำงาน อยู่กลางเมืองใหญ่เลย ถือมือแล้วมันสั่นๆ มีต้นไม้ มีตึกสูง ต้นไม้ ไป รัตน์จังสิพาไปเบิ่ง น่าสิเป็นเซเว่นนั่นแหละ <laughs> กินน้ำ ບ່ອນພັກ ອັນນີ້ທີ່ເປັນທະນາຄານທິສໂກ້. ສວຍງາມ ສະອອນຕຶກມື້ນີ້ <laughs> ພາມາເບິ່ງຕຶກສູງພຸ້ນ ບ່ອນລັດຈັງເຮັດງານຢູ່ຝັ່ງພຸ້ນເນາະ ແລ້ວກໍມີບ່ອນຂາຍຂອງ.
บรรยากาศรอบๆตึกทิสโก้ ตึกราบ้านช่อง ตึกเขาคืองามแท้เนาะ เจอของประหลาด <laughs> ผู้ใดเนาะมานั่งกอดกันอยู่นี่เนาะ <laughs> ไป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  มาเบิ่งแล้วเบิ่งอีหยังบุนี่ ไป เดี๋ยวไปเซเว่นกัน